เบิ่งอันนี้มันปีนมาได้จั่งใดนี่ ปาดปาดปาด มันสิออกได้บ่บาดนี้ เอา กะว่าสิเฮ็ดหยังหึ กะว่าสิเข้ามาได้ติ หึ กะว่าสิเฮ็ดอิหยังจั่งซั้นมะเหมี่ยว เกิน เห็นบ่ มันเกินบ่ เกินไปบ่ ออกบ่ได้ก็อยู่ในนั่นล่ะ อยู่ในลูกกรงกับกระจกนี่ล่ะ คิดว่าเจ้าของสิเข้ามาได้ โอ้ย เป็นแมวชนิดใดนี่ เบิ่ง เบิ่งเอาพี่น้อง สมัยหยาบมาเมินแท้สู โอ้ย บาดนี้ เบิ่งเอา เบิ่งเอา ถ้ากระจกแม่เป็นรอยนะ สิได้ไปอยู่วัดแล้ว จบบ่ สิลงรึบ่ลง บาดนี้ล่ะ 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 คุณแม่กำลังสิขึ้นไปนอน มาพ้อมะเหมี่ยวพอลอออกมา เอ้า กำลังสิดับไฟเข้าไป ไอ้ ส่องมาเห็นพอดี บาดนี้สิลงได้บ่บาดนี้ บัดนี้สิเต้นไปจั่งใดบาดนี้ ฮะ สิลงไปจั่งใด สิเต้นไปจั่งใด ถ้าเบิ่งพี่น้องเบิ่ง มันสิอยู่จั่งซี้ล่ะหมดคืน คุณแม่สิบ่ช่วยมันดอก เบิ่งว่ามันสิออกวิธีใด มันคือเจ๋งคักแท้ บัดเข้ามาคือบ่คิด สิว่าอันเป็นอัน โอ๊ย <laughs> ออกบ่ได้แล้วบัดนี้ ออกบ่ได้แล้วบัดนี้ เพิ่นสิคิดว่ามันสิบ่แม่นกระจก สิคิดว่าเป็นบ้าน สิ สิเข้ามาได้เลยติเนาะ ถ้าเบิ่งออกบ่ได้เฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เบิ่ง เบิ่งเพิ่นหาหนทางสิ สิลง เพิ่นลงบ่ได้ ลงบ่ได้เดะนี่ เพิ่น โอ้ย ถ้าเบิ่งเบิ่งเพิ่นสิลงวิธีใด บ่อยากลง อยากหาวิธีเข้า ปาดโธ่ มันเกินแมวเดะนี่ มันบ่แม่นแมวธรรมดาแล้วเดะพี่น้อง เกินแมวเดะนี่ มันบ่แม่นแมวธรรมดาแล้ว โอ้โฮ มะเหมี่ยว มันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้แล้วมะเหมี่ยว บ่แม่นโตน้อยน้อยเดะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้บ่น้อยคือเก่าเดะ นี่คิดว่าเจ้าของสิเข้ามาได้ได้เดะนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ พู้น พู้น เห็นบ่ มื้อนั้นก็ขึ้นไปชั้นสองพู้น มื้อนี้สิเอา เอาวิธีใด สิ สิลงวิธีใดบัดนี้ เอา เอาหา หาวิธีเบิ่งดูคือเก่งคักแท้ หาวิธีเบิ่ง หาวิธีเบิ่งมาเก่งคักแท้ สุดยอดอะ คิดเบิ่งเอา สิออกเด้บัดนี้ สิออกแล้ว สิออกแล้ว สิออกวิธีใด <laughs> ดัดสันดานคน ดัดสันดานมันแล้ว มันสิออกวิธีใด มาทางนี้ เดี๋ยวสิจับมันยัดออกไปนี่ล่ะ อืม อืม ออกไป ออกไป อืม ป้าโธ่ เฒ่าแล้วออกบ่ได้ เห็นบ่ นั่นเห็นบ่ มันส่อง ยังมาส่องหน้าอยู่ เห็นบ่ มันเกินแมวเนี่ย มื้อนั้นก็ขึ้นไปฮอดชั้นสอง โอ้ย